โอเคครับ เราจะมาเริ่ม present ครับ เริ่มจากของพวกเรากลุ่มที่2นะครับผม ก็จะมี001 กับ 040 นะครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับผม ในส่วนของสายนี่ครับผมสาย SCL นะครับผม ผมจะต่อเข้ากับพอร์ตที่ 22 นะครับผม ส่วนสาย SDA ผมต่อเข้ากับขาที่ 21 นะครับผม ส่วนสาย VCC ผมก็ต่อเข้ากับสายขา Vin ที่มันให้ไฟสามารถให้ไฟได้ตั้งแต่ 5 โวลต์ขึ้นไป ส่วนสาย ground ผมก็ต่อส่วนสายดินก็ต่อลงสายดินแล้วครับผม ในด้านของตัววัดอุณหภูมินะครับผมก็ อุณหภูมินะครับ ก็ตามเดิมเลยครับผม ADA DAT ก็ต่อเข้ากับขาที่ 16 ตก VCC ก็รับไฟ3 3 3 3โวลต์แล้วก็สาย ground ก็ลงสาย ground ส่วนตัววัดความชื้นดินก็ส่วน S ก็ต่อเข้ากับขาที่ 34 นะครับผม ส่วนบวกก็รับไฟมาจากขา V in แล้วก็ส่วนตัวลบก็เราจะรับไฟแล้วก็จะต่อลงสาย ground นะครับผม เดี๋ยวจะ test ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผมว่าตอนนี้ อันนี้ตัวความชื้นนะฮะอย่างเช่นในประมาณนี้ครับผมความชื้นก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ผมปล่อยความชื้นก็จะลดลงนะฮะแต่ถ้ามือผมชื้นอยู่แล้วผมกดจับปุ๊บความชื้นก็จะเพิ่มขึ้นครับผมส่วนอุณหภูมิก็เป็นตามนะฮะอุณหภูมิห้องตอนนี้ก็27องศาครับผมต่อไปจะ present code นะครับผมเริ่มจาก include wire.h ขึ้นมานะครับผมเอาไว้ใช้ในการสื่อสารกับI2C นะครับผมสำคัญมากบน ESP 32ต่อไป include liquid crystal i.h ก็ i c i i2c.h ก็คือเราจะทำการเปิดการสื่อสารกับตัวของ LCD นะครับผมแล้วก็DHT.h ก็คือเปิดใช้งานก็คือสื่อสารกับ DHT ในพอของ define เราจะตั้งค่าขาของ DHT เป็นขาที่ 16 แล้วก็รุ่นการใช้งาน DHT type นะครับเป็น DHT 22 ขาของตัววัดความชื้นดินก็จะเป็นขาที่ 34 เราทำการสร้างตัวแปร val ขึ้นมาเพื่อสำหรับเก็บค่าความชื้นดินในอนาคตนะครับผม เราจะกำหนดตัวของ DHT ตรงนี้ให้ใช้ขาที่ 16 แล้วก็รุ่นที่ 22 นะครับผม ในตัวนี้แล้วก็ได้ทำการกำหนด LDC ให้มันเป็น address หรือก็คือรุ่น 0 0คูณ27 แล้วก็เป็นอันนี้เป็นการกำหนดรูปแบบของมอนิเตอร์นะครับผม ส่วน void setup ตัวต่อไปคือ serial begin เราจะเป็นการกำหนดค่าความถี่การสื่อสารนะครับผม ก็เป็น 115200 ในส่วนของ void begin ก็คือเปิดใช้งานนะครับเปิดใช้งาน ตัวของ I2C I2C นะครับผม DHT begin ก็คือเปิดใช้งานของ DHT ส่วนโอ้ยชอบจริง ส่วนICD init ก็คือทำการเปิดใช้งานหน้าICD ขึ้นมานะครับผม ส่วน ICD display ก็คือเปิดหน้าจอ ICD backlight ทำการเปิดไฟพื้นหลังหน้าจอไว้ ส่วน ICD clear ก็คือล้างหน้าจอให้เป็นข้อมูลเริ่มต้น ในส่วนของ void loop นะครับ เราจะสร้างตัวแปรโดยใช้ float ขึ้นมาคือ 2 ตัวคือ h กับ t นะครับผม ให้ซึ่งให้ตัวแปร h กับ t ให้ไปอ่านค่าจากตัวของ DHT นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นอ่านค่าความชื้นแล้วก็อ่านอุณหภูมิขึ้นมาแล้วก็เก็บไว้ใน t แล้วก็ h เอ่อ h แล้วก็ t นะครับผม ส่วนในด้านของตัวแปร val แล้วก็กำหนดให้ analog read ก็คืออ่านค่าตัวเลขที่มาจากขาของค่าวัดความชื้นดินนะครับผม ในส่วนต่อไปเราจะทำการตรวจสอบว่าตัวค่าความชื้นกับค่าอุณหภูมิที่มาจาก DHT นั้นมีค่าเป็นศูนย์หรือเปล่าด้วย if นั้นก็คือ if else ในส่วนของ if นั้นก็คือตรงนี้ ถ้าหากว่าทั้งสู้มีค่าเป็นศูนย์ในบรรทัดที่ศูนย์ของ LCD เราก็จะทำการให้มัน print DHT error ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เคลียร์หน้าจอ แต่ถ้าหากว่าทุกอย่างมีค่าโดยที่ไม่ได้ค่าเป็นศูนย์ก็จะทำงานในส่วนของตรงนี้นะครับผม LCD set cursor ก็จะเรียกใช้งานบรรทัดที่ศูนย์ให้ทำการ print temp ขึ้นมา แล้วก็ print ตัว T ก็คือ print อุณหภูมิขึ้นมานะครับผมมีค่าเป็นเซลเซียสแล้วก็ print แล้วก็ในส่วนของบรรทัดที่หนึ่งก็ให้ทำการ print ความชื้นขึ้นมาแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วก็ส่วนบรรทัดที่สองก็ให้ปริ้นความชื้นดินขึ้นมาครับผม ทุกอย่าง delay 1 วินาทีครับผม